ผมนายแพทย์ธีระพงษ์แก้วภมรครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับมาจากจังหวัดพิจิตรครับที่ผ่านมาของจังหวัดพิจิตรเราก็ได้ดำเนินการตามโครงการ TO BE NUMBER ONE มาโดยตลอดนะครับถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมาเราเพิ่งจะได้รับความสำเร็จนะครับเป็นจังหวัดระดับดีเด่นตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งครับแต่เราก็มีความตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับในการดำเนินการตามภารกิจของ TO BE NUMBER ONE ครับคือไม่ต้องการให้เยาวชนคนพิจิตรหรือว่าคนทุกรุ่นทุกวัยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับตั้งแต่มารับตำแหน่งที่สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะครับตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับได้สัมผัสการทำงานของคนพิจิตรนะครับเห็นทุกคนมีความตั้งใจในการทำงานครับภาคีเครือข่ายหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเดิมหรือท่านปัจจุบันนะครับมีความตั้งใจในการที่จะทำงานเกี่ยวกับ TO BE NUMBER ONE ท่านเอานโยบายท่านให้งบประมาณสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับทางหัวหน้าส่วนราชการต่างๆก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เจ้าที่ก็มีความตั้งใจในการทำงานครับ
TO BE NUMBER ONE ให้อะไรกับเด็กๆในจังหวัดพิจิตรใช่ไหมคะ ก็เราตั้งเป้าไว้ว่าเด็กอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี ตรงนี้ต้องปลอดยาเสพติด เพราะฉะนั้นในกลุ่มของเด็กกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะไปส่งเสริมเรื่องของการสร้างทักษะ อี คิว ไอ คิว ให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการมารวมกลุ่มกันเพื่อร้องเพลงนะคะ หรือเต้น ซึ่งจังหวัดพิจิตรมีผลงานที่เด่นๆนะคะ แดนซ์สไตล์ของเราเนี่ยผ่านเข้ารอบประเทศทุกปีนะคะ แล้วก็มีรางวัลที่น่าพึงพอใจอยู่ในลำดับที่สองของประเทศนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อปี หกสอง ค่ะความภาคภูมิใจก็คือโดยเฉพาะเด็กๆมีการพัฒนาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ความที่เขาหยุดเรื่องยานะคะ เพราะว่าพอมารวมกลุ่มกันปุ๊บเนี่ย เด็กกลุ่มนี้จะเคยที่เริ่มจะเหลวไหลละไปไปเล่นยาแล้วได้กลับมาเป็นคนดีนะคะ ตรงนี้เราจะมีความภาคภูมิใจมากในส่วนของผู้รับผิดชอบงานนะคะ
โครงการ TO BE ONE ผมว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ช่วยนะครับเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดในอีกมุมมองหนึ่งของบริบทหนึ่งนะครับในเราจับกลุ่มที่เยาวชนวัยรุ่นนะครับในส่วนนี้ซึ่งคนพวกนี้คือกำลังสำคัญของประเทศชาติในลำดับต่อไปครับเราสร้างคนรุ่นใหม่ ที่ช่วยกันต่อยอดช่วยกันขยายกลุ่ม นะครับมี TO BE NUMBER ONE Idol มีการประกวดให้เด็กได้มีที่แสดงออกในทางที่ดีที่ถูก พิจิตรเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เย่
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one.